สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ideaConnex Channel นะคะ วันนี้ค่ะจะเป็นคลิปมาสอนวิธีการตกแต่งแบบฟอร์มนะคะ ว่าวันนี้เราทำยังไงให้ Google Form ที่เราสร้างแบบฟอร์มขึ้นมาเนี่ยมีความน่าสนใจนะคะ จากในรูปนะคะตอนนี้นะจะเห็นว่ามีแบบฟอร์มที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะ แต่ดูแล้วมีแต่ข้อความเนาะเราวิธีการตกแต่งจะทำยังไงดีนะคะ ไปที่ตู้รูปนี้ค่ะ ปรับแต่งปรับแต่งธีมนะคะนะเราจะเห็นนะมันจะมีด้านข้างปรากฏขึ้นมานะคะ ทีนี้เรามาดูกันซิว่าในส่วนตรงนี้มีอะไรให้เราเล่นกันบ้าง อันดับแรกนะคะเป็นเรื่องของตัวอักษรค่ะ ในส่วนส่วนหัวนะคะ ส่วนหัวก็คือส่วนนี้นะ ส่วนตรงนี้นะคะ นี่คือส่วนหัวเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวอักษรได้นะคะ ให้มีความน่าสนใจสมมุติเราเลือกกรุงเทพเห็นไหมคะ แบบฟอร์มตรงนี้มีการเปลี่ยนละนะคะ เห็นไหมเป็นอักษรที่เราเลือกไว้นะคะ ส่วนขนาดค่ะ ส่วนขนาดในตัวระบบเองมันได้สูงสุดแค่ ยี่สิบสี่ นะคะ มากกว่านี้ไม่ได้นะคะ แต่ลดกว่านี้ได้นะ นี่คือประเภทข้อความตรงส่วนหัว ทีนี้มาดูอันต่อไปคือในส่วนของคำถามนะคะ คำถามก็คือเนี่ยค่ะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ที่มีที่เราเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ พวกเนี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนตัวอักษรได้เหมือนกันนะคะ สมมุติเราอยากจะเอาอ่าอันนี้หน่อยละกัน เอากึ่งหนาเนาะ กึ่งหนา เห็นไหมคะ เปลี่ยนแล้วนะ เห็นไหมคะ ในส่วนคำถามเปลี่ยนแล้วเหมือนกันนะคะ ส่วนของคำถามค่ะ ระบบเขาตั้งไว้ให้สูงสุดที่ สิบแปด นะคะ มากกว่านี้ไม่ได้ สมมติเราเลือกสัก สิบหก แล้วกันนะ คน คนที่สายตาแบบอาจจะไม่ค่อยดีก็จะได้มาเห็นชัดๆนะคะ นี่คือส่วนของคำถามเนาะ นอกจากส่วนคำถามแล้ว อันถัดมาค่ะ ในส่วนของข้อความนะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวอักษรได้เช่นกัน ซึ่งข้อความตรงนี้นะคะ สิ่งที่มันจะเปลี่ยนก็คือในส่วนตรงนี้ค่ะ คำอธิบายนะ ข้อความในส่วนคำอธิบายตรงนี้นะคะ กับข้อความที่เป็นตัวเลือกทั้งหมด ลองไปดูกัน สมมติเราเลือกอัน อ่า สมมติเราอยากจะเลือก อ่ะ สารบัญก็ได้ แล้วเราอยากได้แบบ นะ เลือกยากนิดนึง อ่ะ สารบัญ มาแล้วนะคะ แล้วเราก็ตัวอักษรขนาดเท่าไหร่ มันได้แค่ที่ สิบสอง เนาะ ได้แค่ที่ สิบสอง คือมากไปกว่านี้ไม่ได้นะคะ ได้แค่นี้เท่านั้นนะ เห็นไหมคะ พอเราเลือกปั๊บ ข้อความตรงนี้ตัวอักษรก็จะเปลี่ยนไปในส่วนตัวเลือกแล้วก็ตัวตรงนี้นะคะ อันนี้คือเป็นเรื่องเรื่องของการตกแต่งในส่วนของข้อความ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของธีมของสีบ้าง ในระบบตอนนี้เราจะเห็นนะคะ ตรงนี้จะเป็นโทนสีม่วงนะคะ ส่วนที่เราเลือกข้างๆจะเป็นโทนสีฟ้านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นโทนสีม่วงเหมือนกัน สมมุติเราไม่อยากได้สีแบบนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนโทนสีได้ เห็นไหมคะ สมมุติเราเลือกสีนี้นะ สีแดงออกแดงๆหน่อย สิ่งที่มันจะเปลี่ยนก็คือตรงหัวก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ รวมทั้ง background ด้านหลังก็จะเป็นโทนสีที่ใกล้เคียงกัน สังเกตนะคะ พอเลือกสีแดงปั๊บ ตรงพื้นหลังตรงนี้ มันจะมีเฉดสีให้เลือกค่ะ ซึ่งเป็นโทนที่ใกล้กับสีแดงที่เราเลือกไว้ เราสามารถเปลี่ยนสีเฉดหลังได้ เห็นไหมคะ นะ ไหนลองเปลี่ยน สมมุติเราเปลี่ยนสีเป็นสีเขียว เห็นไหมคะ หัวของธีมก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ด้านหลังก็จะดึงสีที่ใกล้เคียงกันมา คือสีเขียวเช่นกัน แต่เราอาจจะเปลี่ยนโทนสีได้นะคะ ได้เหมือนกัน นี่คือเป็นเรื่องของธีมของสีที่เป็น background ด้านหลังนะคะอ่ะทีนี้หลังจากเปลี่ยนสีไปแล้วเรามาดูตรงนี้บ้าง ส่วนหัวคืออะไร ส่วนหัวตรงนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนที่เราสามารถที่จะเลือกรูปภาพได้ ซึ่งมันจะปรากฏอยู่ข้างบนเนาะ อยู่ข้างบนส่วนหัวตรงนี้เลย เดี๋ยวลองไปดูว่าสามารถเลือกรูปภาพยังไงได้บ้าง สังเกตนะคะ ตรงส่วนบริเวณเลือกส่วนหัวเนี่ย เขาจะมีระบบก็จะมีให้สาม สามรูปแบบนะคะ จากอันแรกคือเป็นธีมที่ระบบเขามีให้อยู่แล้ว โดยจะแบ่งเป็นหมวดหมู่นะคะ เราสามารถเข้าไปเลือกได้เลยนะคะ สมมุติว่าเราเลือกมาลองเลือกมาสักภาพหนึ่งเนาะ อ่า ภาพนี้ละกัน กดเลือกนะคะ แล้วกดแทรก เห็นไหมคะ รูปจะมาละ และสังเกตดีๆนะคะ นอกจากรูปมาแล้วเนี่ย background ตัวเนี้ย สีมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย โดยมันจะดึงสีที่อยู่ในรูปที่เราเลือกมาค่ะ นะคะ อย่างเลือกรูปนี้เนาะ สีที่มันตามมาคือสีออกแนวเชิงชมพูชมพูหน่อยเนาะ ซึ่งเราสามารถที่จะมาเปลี่ยนโทนสีได้เหมือนเดิมนะคะ หรือเป็นสีพื้นฐานสีธรรมดาก็ได้นะคะ นะ อันนี้คือประเภทเลือกรูปจากธีมของระบบที่มันมีให้แล้วนะคะ ทีนี้ลองเปลี่ยนใหม่ มีอะไรอีกไหมอ่า อันนี้อัปโหลดค่ะ สามารถอัปโหลดรูปภาพจากเครื่องของเราที่มีได้นะคะ เลือกมาเลย ลองเลือกมาสักรูปหนึ่งเนาะ อ่า สังเกตนะคะ ภาพที่เราเซฟเอาไว้ตอนแรกมันเป็นภาพขนาดใหญ่เนาะ แต่พอถึงเวลาที่จะเราเลือกมาเพื่อเป็นส่วนหัวเนี่ย มันจะมีขนาดสัดส่วนของมันอยู่แล้ว ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปให้เล็กไปกว่านี้ได้นะคะ หรือถ้าเล็กได้จริงๆ มันก็จะเป็นสัดส่วนของมันนะคะ เราสามารถเลือกได้เนาะ ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าเราอยากให้มันเห็นชัดตรงไหนเนาะ สมมุติเราเห็นชัดตรงนี้เนาะ อยากให้มันเห็นตรงกลางของรูปภาพ อ่า เลือก อ่า รูปก็จะมาและสี background ด้านหลังก็จะเปลี่ยนตามด้วย เหมือนเดิมค่ะ มันก็จะดึงเฉดสีมาจากรูปที่เราเลือกนะคะ แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนเฉดสีพื้นหลังได้ นะคะนะหรือจะเปลี่ยนสีตรงนี้ก็ได้ ได้หมด นะคะ อ่านอกจากอัปโหลดรูปภาพจากเครื่องของเราได้แล้ว มีอะไรอีกเอ่ย มีจากรูปภาพที่อยู่ในเครื่องของเราก็ได้เช่นกัน อันนี้ไม่ต้องอัปโหลดมาใหม่เนาะ อ่าสมมุติเลือก น้องเจนนี่ เหมือนกันค่ะ เราสามารถที่จะเลือก ขยับ ไปตรงไหนก็ได้นะคะ เลือกสัดส่วนให้มัน นะคะะสมมุติเราขยับขึ้นไปหน่อย อยากให้เห็นหน้าน้องเจนนี่ชัดๆเนาะ สังเกตนะคะ ถ้าทำให้เล็กลงเห็นไหมสัดส่วนมันก็เป็นไปตามที่มันกำหนดเนาะ ะสมมติอันนี้เราอยากได้สัดส่วนในความกว้างในขนาดเต็ม แล้วก็เห็นหน้าน้องเจนนี่ชัดๆ อ่าโอเค น้องเจนนี่มาละ นะคะ background ก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน แต่เราอยากได้สีสดใสหน่อยนะคะ หรืออาจจะไปสีที่กำหนดเองนี้ก็ได้นะ เลือกได้สีสดใสเลย กดเพิ่ม สีก็จะเปลี่ยนละ ค่ะ แล้วนี่ก็ถือว่าเป็นการสอนวิธีตกแต่ง Google Form ของเรานะคะ ให้มันดูน่าสนใจเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ติดตามเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย